นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิสัพโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
พาหุงสหัส
สมพินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีสุดกล้าหาญชนะพญามารผู้ใจบาปมารานรอนนิมิตแขนหนึ่งพันมือครบครันธนูศร ดาบโลและโตมอนอาวุธร้ายต่างๆกันขี่คีรีเมฆกุญชรมารนิกรมากอนันต์เสียงก้องกึกพิลึกลั่นหน้าครั่นครามหวาดหวั่นใจ องค์จอมมุนีนาถประทับอาจมิหวั่นไหว ทรงชัยชนะได้ด้วยพระธรรมวิธีคือทานเป็นเบื้องต้นโยธาพลพระชินสี อุเบกขาบารมีครบสิบทัศทรงจัดมาขอชัยมงคลจงเกิดผลสมปรารถนาแด่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
มาราติเลกมภิยุจิตสัพพรัตติงโคลัมปนาลวกมัคขมทัตถยักขังขันติสุทันตวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีมหิศรชนะยักษ์อนาธรมุขลุและหยาบคายชื่ออาลวกะกักขละดุเลือลายยิ่งกว่ามารมากมายรบกันถึงรุ่งราตรีทรงชนะด้วยธรรมะพระสุทันตวิธีขันติบารมีที่ได้ทรงบำเพ็ญมาขอชัยมงคลจงเกิดผลสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
นาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักกมสเนวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีมหิศรชนะยอดกุญชรชื่อว่านาลาคิรีเมามันอาละวาดร้ายกาจนักดังอัคคี ไม่ป่าพนาลีอัศนีบาทฟาดดุกัน วิ่งมาหน้าพึงกลัวเพราะเมามัวด้วยโมหันหวังทิ่มแทงพระจอมทันให้มรณาด้วยงาตน พระจอมมุนีนาถมิได้หวาดหวั่นกมล ทรงรถด้วยสายชนอันเปี่ยมล้นคือเมตตา ขอชัยมงคลจงเกิดพ้นสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
อุกขิตตคัคขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีมหิศร ชนะจอมโจรจรชื่อว่าองคุลิมานเงือดาบไล่ติดตามสิ้นสามโยชน์วังสังหารพ่ายแพ้องค์ทรงญาณด้วยแรงฤทธิ์พระศาสดาขอชัยมงคลจงเกิดพ้นสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
กัตตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินิยากินจายทุจจวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีมหิศรชนะชม Bang Anh จินจมาณวิกาแสดงแจ้งมีคันกับจอมทันพระศาสดาเสแสร้งแกล้งอุสาสร้างกังขามหาชนองค์จอมมุนีนาถทรงสามารถชนะชงนด้วยวิธีไซโสพลดุจจันเพ็ญเด่นนภา ขอชัยมงคลจงเกิดพ้นสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีมหิศร ชนะวาทกรชื่อสัจจังกนิครน ยกธงคือวาทะไม่มีใครจะเทียบตน มัวเมาและมืดมนยกตัวล้นพ้นประมาณสมเด็จพระพุทธ ชนะด้วยปัญญาญาณดุจประทีปชัชวาลส่องสว่างกระจ่างตาขอชัยมงคลจงเกิดพ้นสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีมหิศรชนะนาคนาธรชื่อนันโทปนันทภุชงค์คิดผิดมีฤทธิ์มากทั้งวายากระเริงลง ยกตนขึ้นเป็นธงไม่มีใครมาเปรียบปานโปรดให้พระโมคคัลลาเป็นนาคาไปทรมานแสดงฤทธิ์พิสดารจึงยอมแพ้แต่นั้นมาขอชัยมงคลจงเกิดพ้นสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัสสหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สมเด็จจอมมุนีชินสีมหิศร ชนะพรหมินทรชื่อว่าท้าวพกาพรหม รุ่งฤทธิ์สิทธิเดชเรืองพระเวทวิเศษสมสู้รบพระโคดมเอกอุดมไตรโลกาดังหิ่งห้อยที่ดอยแสงมาขันแข่งพระสุริยาต้องย่อยยับอัปปราเป็นเที่ยงแท้อย่างแน่นอนสมเด็จพระพุทธทรงชนะและสั่งสอนด้วยญาณคทาภรณ์ของสมเด็จพระศาสดาขอชัยมงคลจงเกิดผลสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทร
เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันติ หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธินามัยยนโรสปัญโย
ทั้งแปดพระคาถายอดมหาอุดมพรชัยมงคลคุณากรสวดสรรเสริญอัญเชิญมาผู้ใดได้สวดฟังนอนหรือนั่งภาวนาระลึกถึงพระคาถาเป็นประจำทุกวันวานผู้นั้นจะเปลื้องทุกข์มีแต่สุขเกษมสารปลอดศัตรูหมู่ภัยพานและกำจัดอันตรายผู้ที่มีปัญญาภาวนาสาธยายจะมีสุขสบายถึงสุดท้ายคือนิพพาน
มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง
พระผู้มีพระภาคมากด้วยพระกรุณา หวังสุขชาวประชาสรรพสัตว์ทั่วสากล บำเพ็ญบารมีอเนกมีมากเหลือล้นลำบากตรากรำทนเนิ่นนานพ้นจะประมาณสิ้นสีอสงไขยยิ่งกำไรแสนกับการบรรลุโพธิญาณตรัสรู้สัจธรรมมรรคผลอันสูงสุดเป็นพระพุทธผู้เลิศล้ำโปรดสัตว์ตรัสแนะนำให้กระทำคุณความดี
เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน
ด้วยสัจวาจาดังกล่าวมาข้างต้นนี้ชัยมงคลจงเกิดมีแก่ท่านนี้โดยเร็วพลัน พระองค์ทรงมีชัยณภายใต้ต้นโพนั้นเจริญสุขหฤหรรษ์แก่สากยะประดามี
เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล
ขอท่านจงชนะดังองค์พระชินสี มีชัยมารไพรีณแท่นที่ใต้ต้นโพ ไม่มีใครได้ชนะดุจดังองค์พระพุทโธ บารมียิ่งพิญโยเหนือแผ่นพื้นปฐพี
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตัง
ได้พุทธาภิเษกเป็นองค์เอกชินสี ยอดยิ่งจอมมุนีบรรดามีแต่ก่อนมา พระองค์ทรงเบิกบานโปรดประทานพระศาสนา พระสงฆ์ทรงสืบมาตราบเข้าถึงปัจจุบัน เป็นฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดีมีครบครันกลางคืนและกลางวันดีด้วยกันดังกล่าวมา
สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเน
ขณะและยามดีมงคลศรีศาสนา กราบไหว้ให้ทักษิณาในพระสงฆ์ทรงคุณดีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนำวิถี บูชาพรหมจารีประเสริฐศรีทุกประการกระทำประทักษิณเวียนขวาสินตติยวานเคารพแบบโบราณได้รักษาประเพณีทำแล้วผ่องแผ้วจิตบุญสำริดพิสิทธิ์ศรีสุภผลมงคลดีสมใจหวังดังต้องการ
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสที ภวันตุเต
ขอสัพพมงคลชื่นกมลเกษมสารทวยเทพอภิบาลทุกทิวาและราตรีอานุภาพพระพุทธจงชนะหมู่ภัยรีขอสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านเทินขอสัพพมงคลชื่นกมลเกษมสารทวยเทพอภิบาลทุกทิพาและราตรีอานุภาพพระธรรมะจงชนะหมู่ภัยรีขอสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านเทินขอสัพพมงคลชื่นกมลเกษมสารทวยเทพอภิบาลทุกทิพาและราตรีอานุภาพพระสังฆะจงชนะหมู่ภัยรีขอสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านเทิน